ก่อนรับชมคลิปนี้ อย่าลืม กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
กลัวไหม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 
ปีศาจของไทย ขีดตั้ง ครูเหม เวทกร เรื่องศาลาทางเปลี่ยว มือที่มันยกชูนั้นโตใหญ่อย่างที่ไม่น่าจะเป็นได้มือมันยาวเกือบติดเพดานศาลา ผมใจหายวูบอีกครั้งหนึ่งที่นายทองคำได้เล่าชีวิตวัยเด็ก เป็นตอนต่อจากไปฝังศพและขึ้นจากหลุม เมื่อโรงเรียนหยุด ผมได้มีโอกาสไปเที่ยวที่วัดนกกระจาบ ตำบลบางบาน ก็โดยว่าน้าพิมพ์แกจะไปหาอาจารย์ของแก ซึ่งเป็นสมภารอยู่ที่วัดนั้นเพื่อจะไปเอาของดีอยู่ยงคงเหนียว ยายผมรู้เข้าก็เลยฝากตัวผมไปด้วย ขอให้น้าพิมพ์กราบไหว้ท่านอาจารย์ ขอของดีให้ผมบ้างสำหรับป้องกันตัว เพราะเกิดเป็นลูกผู้ชายจำเป็นจะต้องมีของดีไว้ประจำตัว มิเสียแรงเกิดเป็นคนเมืองหลวงเก่า เมืองซึ่งเต็มไปด้วยคนดีมีวิชา ถ้าไม่มีไว้บ้างจะกระไรอยู่อาจารย์คร่ำคร่ำขลังขลังมิใช่จะหมดไปเสียทีเดียวในอยุธยา ท่านอาจารย์เป็นคนร่างสันทัด ผิวเนื้อสองสี มีสง่าราศีน่าเคารพบูชา มีอารมณ์เยือกเย็นพูดน้อย ชอบมองผู้ไปหาอย่างเงียบเงียบและพิจารณาอย่างเบาๆ ท่านยิ้มอย่างขรึมขรึม เราค้างที่วัด2 คืนเพราะต้องรอคอยของที่ท่านจะให้ ของรุ่นนั้นท่านจะต้องทำอีกเพื่อน้าพิมพ์และผม รุ่งขึ้นวันที่3กว่าจะได้กลับก็ร่วมบ่าย ผมได้เชือกคาดเอวกันอสรพิษและเขี้ยวงาทั่วไปส่วนน้าพิมพ์ได้ตะกรุดอะไรของแกไม่ทราบ จัดการอำลาแล้วก็ออกเดินทาง หน้านี้แล้งจัด ลำน้ำย่านนั้นแห้งขอด ผู้คนข้ามฟากไม่ต้องอาศัยเรือเลย เดินข้ามกันในลำน้ำอย่างสบาย มีทางน้ำไหลเป็นสายสายลึกบ้างตื้นบ้าง พื้นท้องน้ำเป็นทรายละเอียด ทางน้ำไหลนั้นอย่างลึกก็แค่เข่า โดยมากมักจะเพียงท่วมหลังเท้าเท่านั้น เป็นการอัตคัดน้ำสำหรับชาวบ้านบางนั้นอยู่มาก เวลาร้อนจัดจะอาบน้ำบ้าง ตอนไหนตื้นน้ำก็ร้อนดังน้ำต้ม ต้องบุกไปหาตอนน้ำลึกที่พอจะนั่งลงพอน้ำท่วมแค่ตัก แล้วใช้มือวักหรือขันตักรดเอาตามมีตามเกิดเราทั้งสองคนเดินลงน้ำที่ร้อนจัดมาขึ้นอีกฝั่งหนึ่งขึ้นทางคลองแล้วออกสู่ทุ่งซึ่งขณะนั้นแดดยังจ้าไม่ลดลงเลยเรามุ่งหน้าตัดทุ่งตรงทิศพระนครศรีอยุธยาเพื่อสู่ตำบลหัวดุงเพื่อลงเรืออีกทอดหนึ่งเบื้องหน้าเราเป็นทิวไม้เขียวแก่อยู่ขอบฟ้าและนั่นก็หมายเพียงครึ่งทางเท่านั้นจะต้องเลยทิวไม้นั้นไปอีกครึ่งจะเข้าเขตหัวดุงหน้าท้อแท้ในความไกลและกลางแดดจ้าแทบจะกินเนื้อเมื่อขามาก็นำกันมาทางนี้พอขากลับรู้สึกถอนราบุกบันมาด้วยความอ่อนเพลียก็มาถึงดงไม้เขียวที่เห็นแต่แรกออกเดินผมขอร้องให้น้าพิมพ์หยุดพักที่นั่นก่อนชั่วคราวพอแก้ความอ่อนเพลียที่ตรงนั้นมีวัดร้างอยู่วัดหนึ่งหักพังจนเกือบไม่มีซากพงไม้รกหรือตัวโบสถ์พังเคเหลือกำแพงผนังโบสถ์ที่พังไปบ้างอยู่สองด้านองค์พระประธานนั่งอยู่กลางแจ้งเรากลัวแดดอาศัยเงาไม้ใหญ่พักกายค่อนข้างนานต่อตะวันบ่ายแดดอ่อนจึงออกเดินเหลียวดูบ้านกลุ่มบางบานอยู่เบื้องหลังไกลลิบเดินอย่างสบายสายลมเย็นและมาข้ามเอาค่อนทางพระอาทิตย์ลับดวงอากาศค่อยเย็นเขามีความชื่นบานมาลบล้างความเหี้ยมของแดดน้าพิมมีสีหน้าสงสารผมที่ว่าอุตส่าห์เดินไกลแสนไกลเท่าผู้ใหญ่เบื้องหน้าเราอีกครึ่งเส้นมีศาลาใหญ่ฝาโล่งที่สำหรับพักคนเดินทางความเก่าของศาลานี้ประมาณไม่ถูกอาจจะหลายสิบปีเราหารือกันว่าจะพักนอนกันที่ศาลาจะดีหรือไม่ถ้าจะไปก็อีกไกลกว่าจะถึงหัวดุงซ้ำร้ายค่ำคืนแล้วจะเอาเรือที่ไหนต่อไปชาวบ้านนั้นไม่มีใครจะเดินทางกลางคืนด้วยเรือเราก็ต้องไปนั่งหลับกันอยู่ริมตลิ่งนั่นเองถ้านอนเสียที่ศาลานี้ยังมีพื้นไม้กระดานให้นอนดีกว่าจะไปนอนกลางดินที่หัวดุงพอเช้าขึ้นเราออกเดินก็สะดวกดีทุกประการพอเดินมาถึงศาลาก็พอดีมืดต่างตกลงนอนค้างกันที่นั่นศาลาใหญ่นี้โปร่งไม่มีฝาเป็นศาลายกพื้นสูงมากเห็นทีว่าจุดมุ่งหมายผู้สร้างให้เป็นทานนั้นจะมีที่ให้ผู้สัญจรผูกม้าผูกโคใต้ถุนศาลาได้สบายน้าพิมพ์ไต่บันไดขึ้นไปก่อนผมไต่ตามหลังพื้นกระดานศาลาปูไว้ถี่ๆห่างๆไม่เรียบร้อยบางแห่งก็โหว่หายไปถ้าเดินไม่ระวังขาอาจจะพลัดตกร่องหลังคาบางตอนกระเบื้องผุแตกหลุดมองโปร่งถึงฟ้าเราถอดเสื้อผึ่งร่างกายที่เหนียวเหงื่อเพราะไม่ได้อาบน้ำน้าพิมพ์งัดเอาขนมแห้งๆเช่นถั่วลิสงตัดข้าวพองที่ติดย่ามออกมาแบ่งกันกินพร้อมกับน้ำในกระบอกที่ยังเหลืออยู่บ้างจากตอนเดินทางกินไปเหลียวไปรอบด้านมันช่างเงียบเหงาเหลือกำลังมีแต่พุ่งดิ้วไปในความมืดจะหามนุษย์สักชีวิตทำยาก็ทำยากเห็นจะมีอยู่ก็เพียงน้าพิมพ์กับผมเท่านั้นเรานั่งกันอยู่ประเดี๋ยวเดือนก็โผล่ขึ้นขอบทุ่งสาดแสงระยิบระยับจับทิวไม้มองเห็นภาพของท้องทุ่งได้ชัดตา ศาลานี้แม้จะไม่มีฝามืดทึมก็ตามแต่มันก็น่ากลัวตามสภาพของมันผมนั่งไม่ห่างกับน้าพิมพ์เลยแงนดูเพดานศาลามืดทึมเฉพาะตรงกระเบื้องหลุดเท่านั้นพอมีแสงสว่างนึกดูน่ากลัวภูตผีที่ประจำท้องทุ่งของที่ผมได้จากพระท่านให้มาก็เพียงป้องกันเขี้ยวงาหาได้ป้องกันผีไหมแต่ตะกรุดของน้าพิมพ์จะป้องกันอะไรบ้างผมไม่ทราบแหมถ้าเอ็งไม่เตือนให้เอากระบอกน้ำมาด้วยก็อดเลยน้าพิมพ์พูดในขณะยกกระบอกน้ำขึ้นดื่มน้าลืมแล้วละสิฉันไม่เตือนก็อดเท่านั้นผมว่าปากคงเคี้ยวถั่วลิสงตัดอยู่ถ้าลืมน้ำมันก็ต้องไปให้ถึงหัวดุงโอ้ยแย่เลยผมร้องขัดเพราะท้อทางเดินพลางแงนดูเพดานศาลาไปรอบๆแหมศาลานี้ฉันคนเดียวเห็นจะนอนไม่ได้น่ากลัวจังทำไมวะมันจะมีอะไรเป็นข้าข้าก็นอนสุโขไปเท่านั้นไม่ไหวน้าพิมพ์หัวเราะโขกขันความกลัวของผมแล้วเราต่างคนต่างนิ่งกันไปมันก็เกิดความเงียบดังเดิมนานๆจะมีเสียงวัวบ้านไกลร้องบ้างและสุนัขก็เห่าลอยมาตามลมผมเอนกายลงนอนข้างๆน้าพิมพ์รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสบายตัวเพราะตัวเหนียวและพื้นก็มีเสี้ยนคายหลังแต่ก็เอามือปัดปัดนอนไปตามมีตามได้เราทั้งสองเคลิ้มเคลิ้มจวนจะหลับเนื่องจากการทรมานร่างกายเดินมาแม้แต่กลางดินก็เห็นจะนอนหลับได้แน่ดูเหมือนจะมีเสียงคนมานะพิมพ์กับผมสะดุ้งจากเคลิ้มพร้อมๆกันโงหัวขึ้นดูไปข้างล่างเดือนสว่างมองเห็นได้ทั่วเป็นความจริงมีคนมาแท้ๆไม่ใช่หูแว่วเป็นคนคนเดียวเดินทางมาและหยุดยืนตัดสินใจว่าจะพักหรือไม่พักลังเลอยู่ข้างล่างสักครู่หนึ่งจึงก้าวขึ้นบันไดมาพอขึ้นมาแล้วเขาก็รู้ว่ามีคนพักอยู่ก่อนแล้วคือน้าพิมพ์กับผมเขาหันมาดูเราหน่อยหนึ่งแต่มันก็มืดมากไม่รู้ว่าใครเป็นใครเพียงแต่รู้กันว่าบนศาลานี้มีคนเขาเดินเบาๆไปอีกมุมหนึ่งของศาลาอย่างเงียบๆศาลาพักสาธารณะเช่นนี้ทุกคนมีสิทธิ์จึงไม่มีใครจะทักใครผมรู้สึกว่าน้าพิมพ์ออกจะระแวงอ้ายหมอนั่นไปในทางคนร้ายฉกชิงวิ่งราวหรือย่องเบาพอหมอนั่นขึ้นมาบนศาลาน้าพิมพ์ก็ลุกขึ้นนั่งคุมเชิญทีเดียวความจริงก็น่าหนักใจอย่างน้าพิมพ์แกเพราะว่าหนทางเปลี่ยวเช่นนี้จะมัวนอนหลับไหลประเดี๋ยวพ่อก็ย่องมาอีกอะไรไปหมดเหลือแต่กายเท่านั้นเองหรือว่าศาลานี้เป็นที่หากินของพวกนี้ใครเดินทางผ่านมาก็นอนพักและผู้ที่มาพักทุกคนก็ล้วนแต่อ่อนแรงมาทั้งนั้นลงนอนหลับเป็นตายเลยอย่าว่าแต่อีกของนอกกายไปเลยแม้แต่กางเกงที่นุ่งอยู่ก็อาจจะค่อยๆถอดเอาไปได้หมอนั่นหันข้างให้เราเบิร์นหน้าดูไปข้างนอกทุ่งไม่เอาใจใส่กับเราเลยผมเริ่มใจไม่ดีอย่างนี้นอกจากจะน่ากลัวผียังน่ากลัวโจรผู้ร้ายอีกแม้ว่าถูกเข้าจริงจะเรียกใครช่วยแล้วมองไปทางไหนก็มีแต่ทุ่งโล่งกับพงไม้ เรื่องมันก็ต้องคุ้มกันตัวเอง เวลาล่วงเลยไปหลายนาที เราต้องนั่งคุมเชิงอยู่ แม้จะแสนง่วงก็หลับตาลงไม่ได้ แต่ในครู่นั้นใจเราก็ค่อยยังชั่วขึ้นเพราะมีเสียงคนมาอีกข้างล่าง พอจะมีเพื่อนพึ่งพากันมิให้การโจรกรรมเกิดขึ้นง่ายๆ ผมชะเง้อคอมองลงไปข้างล่าง ทางเกวียนสายยาวขาวโพลนในแสงเดือนร่างของใครยืนนิ่งอยู่หันหน้ามองขึ้นมาบนศาลาอย่างลังเลคล้ายๆกับคนแรกและในสองสามอึดใจนั้นเอง เขาคงตัดสินใจแน่แล้วไต่บันไดขึ้นมาบนศาลากรอกหน้าดูทั่วๆแล้วเดินพ้นบันไดมาทิดสนรึนั่นเสียงหมอคนที่นั่งอยู่ก่อนร้องทัก ผมประหลาดใจนัก บนศาลานี้มืด เรามองหน้ากันก็เห็นเพียงภาพดำๆ ทำไมมันมองเห็นกันและจำกันได้ ถ้ามันจะนัดไว้เสียแน่แล้ว เราสองคนน่าจะแย่หากมันเป็นผู้ร้าย มันก็รับมือน้าพิมพ์อยู่ ตัวผมเป็นเด็ก จะช่วยอะไรน้าพิมพ์ได้รังแต่มันจะว่าเอาตกใต้ถุนไปเท่านั้น เจ้าคนอยู่ก่อนเรียกชื่อและถามไป เจ้าคนมาใหม่หันไปดูทางเสียง ใช่คนมาใหม่รับและย้อนถามนั่นทิดก้อนหรือ เฮ้ไปไหนมาละนี่ ไปเมือง บะฉันก็จะไปเมืองเหมือนกัน แล้วทั้งเก่าและใหม่ก็ไปนั่งรวมคุยกันต่างไม่เอาใจใส่เราทั้งคู่ ถามทุกสุขซึ่งกันและกันซึ่งเราไม่ฟังเป็นอารมณ์เพราะไม่ใช่เรื่องของเรา การแสดงตัวของเขาทั้งสองก็เป็นคนเดินทางธรรมดา จากการโต้ตอบว่าจะเดินทางไปเมือง และก็เช่นเดียวกับเราที่จะไปเมือง เรื่องการสงสัยของผมยังไม่หยุด ทั้งการมาของมันและการทักกันมันก็บอกอยู่อย่างชัดว่านัดหมายกันมา แม้แต่จะหาหนทางพูดกลบเกลื่อนพรางหูพรางตาเราสองคนเราก็ฟังออกว่าเสแสร้งแกล้งพูด แล้วมันทยอยกันมาทีละคนดูท่าทีจะเล่นงานเราได้หรือไม่ได้มันคงหากินมานานแล้ว เห็นหมูหลุดป่ามาเข้าเล้าเมื่อใดก็หวานมันพอเราหลับมันก็ฉวยไปเตียนเลยน้าพิมพ์ต้องใจตรงกับผมแน่ แกคลำหาอะไรในย่ามอยู่อีก และอีกอะไรอันหนึ่งมาวางไว้ข้างตัว ผมจึงเอื้อมมือคลำเพราะอยากรู้ ก็รู้ว่าสิ่งที่เอาออกจากย่ามนั้นก็คือมีดซุย ชั้นแรกเห็นข้างโน้นคนเดียวก็จงใจว่าจะสู้มือเปล่า พอเห็นมาสองคนจึงต้องเอามีดออกมา ในเวลาชั่วครู่นั้นก็มีเสียงคนมาอีก ผมและน้าพิมพ์ก็ชะเง้อมอง และเจ้าคนมาใหม่นี้ก็มีกิริยาอย่างเดียวกับเจ้าสองคนแรกทำลังเลใจแล้วก็ขึ้นมาบนศาลาแบบเดียวกันเจ้าคนใหม่นี้นุ่งสรงตัวเดียวไม่มีอะไรอื่นอีกเลย ช่างเจ้ากรรมจริง พ่อเอ๋ยทั้งเก่าและใหม่มันร้องถามกันแบบเดียวกันอย่างเจ้าสองคนเก่า และก็ว่าจะไปเมืองเช่นกันสรงตัวเดียวนั้นนะหรือจะไปเมือง